วันนี้พามาชมบรรยากาศทะเลที่นี่นะคะ ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อปานี เป็นคนสกลนคร มาทำงานที่ประเทศรัสเซียจะครบ1 ปีแล้ว วันที่ 10 สิงหาคมก็ครบ1 ปีพอดี ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำคลิปวิดีโอบันทึกไว้ลง YouTube เพื่อไว้ดูย้อนหลังว่าครั้งหนึ่งเราได้มาทำงานที่ประเทศรัสเซีย และเจอเพื่อนร่วมงานดีๆ คนไทยด้วยกันที่มาทำงานที่ประเทศรัสเซีย ก็มาเจอกัน ก็มีแต่คนดีๆ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วันหยุดวันอังคารก็จะพาไปเที่ยวพาไปกิน ไปเจอคนไทยที่อยู่ในรัสเซียด้วยกัน พูดไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ขออนุญาตคุยเป็นภาษาภาคอีสานนะคะ มาเฮ็ดงานรัสเซียกะคิดถึงพี่น้องป้องปาย คิดถึงญาติพี่น้องที่อยู่ประเทศไทย พุ้นละ สู้อีกปีหนึ่งจั่งสิกลับไปเยี่ยมไปยามบ้านเฮา เฮ็ดงานกะ อยู่นี่ก็ถือว่าโชคดีอยู่ เจอเจ้านายดี เพื่อนร่วมงานดี เจอคนไทยนำกันก็มีแต่คนดีๆ พี่เบียร์ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ถ้าฟังอยู่ก็คิดฮอดเด้อ น้องปอนำเด้อ คิดฮอดคิดถึงคือเก่า อีก1 ปีเจอกันที่ประเทศไทย เฮ็ดงานอยู่นี่กะได้ทิปอยู่ แต่ก็บ่ได้หลายค่ะ พอได้ซื้อข้าว ซื้อกับข้าวกิน แต่ก็ดีที่ว่าเจอเจ้านายดี เจอผู้จัดการดี เพื่อนร่วมงานดี บ่จู้จี้จุกจิกกับเฮา ถึงเวลามีลูกค้ามานวด เขาก็จั่งมาเอิ้นเฮา ถ้าบ่มีลูกค้ากะรีแลกซ์อยู่ในห้อง อยู่ผู้เดียวค่ะ กลางคืนก็นอนผู้เดียว มีคนไทยคนเดียว นอกนั้นเป็นคนรัสเซียเบิด หมอผู้ชายเขาเจ้าก็สิดูแลลูกค้า เวลาลูกค้ามาอบซาวนา อบสตีมอยู่ในห้องอบใบไม้ เขาเจ้าก็ไปดูแลลูกค้า เวลาลูกค้าลงเล่นน้ำ เขาเจ้าก็คอยดูแลลูกค้า ส่วนมากสิเป็นลูกค้าแบบว่าครอบครัวมาเที่ยววันหยุดพักผ่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศรัสเซียเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าก็ค่อนข้างสิหลายแหน่ จั่งมื้อนี้ก็ได้แล้ว 6 ชั่วโมง บางมื้อกะทำงานก็ได้แค่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ ได้มาอยู่หม่องที่งานบ่หลายปานใด มันก็แล้วแต่ดวงเนาะค่ะ มารัสเซีย บางคนก็เจองานหลาย มื้อละ 7-8 ชั่วโมง ทุกมื้อ ปานีก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ มาเจอที่ดี งานก็บ่ค่อยหลาย แต่เงินเดือนก็ส่ำเก่า ก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ แต่ก็รอลุ้นวันที่ 10 สิงหา ครบ1 ปีแล้ว เจ้านายเพิ่นสิต่อสัญญาอีกบ่ แต่ผู้จัดการเพิ่นว่าเพิ่นสิต่อให้ แต่ก็ยังบ่ชัวร์เนาะค่ะเนาะ รอลุ้นกันวันที่ 10 สิงหาคม ว่าปราณีสิได้อยู่ร้านนี้ต่อบ่ หรือสิได้ย้ายร้านไปร้านอื่น
จะพามารู้จักกับหมู่เฮ็ดงานนำกัน Hello.
Hello.
What is your name?
Anton.
Hello, what is your name?
Hello. Ваня.
Very good. Спасибо. เพื่อนร่วมงาน เป็นหมอผู้ชายเนาะค่ะเนาะดูแลลูกค้าตอนลูกค้าเล่นน้ำกับอยู่ในห้องอบใบไม้ ห้องอบความร้อน นิสัยดีมากๆ ทั้งสองคนเลย บ๊ายบาย วันนี้พามาชมคนรัสเซียเล่นทะเลกัน พาชมบรรยากาศทะเลที่นี่นะคะ ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย วันนี้อากาศดี แดดร้อนมาก คนก็ออกมาเล่นน้ำกันหลาย มื้อนี้ฝนบ่ตก
พูดอะไรผิดพลาดไปก็อภัยให้ด้วยนะคะ เพิ่งหัดทำ YouTube เป็นครั้งแรกในชีวิต วันอังคารนี่สิพาไปเที่ยวน้ำตกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดหยุดวันอังคารไปเจอกันอยู่น้ำตกเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ ฝากเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่ปราณีพากินพาเที่ยวแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามแหน่ คลิปน้องใหม่ บ๊ายบาย